พี่น้องมื้อนี้หนุ่มหนองกุ้มก็มาสูบปลาพี่น้องเอ้ยอยู่สาอยู่สาพี่น้องสาที่เราสูบปีกายนี่นะพี่น้องนี่โอ้เอาสูบแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องเมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้ตั้งนั่นฝนสิตกย่านฝนตกก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องมันลมแรงโพดก็เลยนั่นก็สูบสูบไว้เมื่อคืนนี้ฮอดตั้งแต่ประมาณห้าโมงฮอดสามทุ่มพี่น้องสูบแล้วก็สามทุ่มก็ปิดปิดแล้วบัดนี้ก็มาสูบใหม่เพิ่งมาติดเครื่องนี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละมากับลุงหวันเอามาลุ้นกันว่าสิมีเจ้าถิ่นบ่สิมีเจ้าสระบ่พี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมเมื่อคืนนี้กบใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องโดดขึ้นโดดขึ้นบ่ได้พี่น้องโอ้โหมันสิได้ลงไปเลยว่าพี่น้องโอ้ขี้ตมเข้าหัวกะโหลกมันพี่น้องโอ้อ่ะเดี๋ยวจั่งใดค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังก่อนพี่น้องลงมาใกล้สิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็คือสิตกอีกแล้วพี่น้องครึ้มขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งดูพี่น้องได้ยินแต่เสียงบัวบัดนึงพี่น้องเลยมานั่งเบิ่งดูนะจอบเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นตะผู้โอ้ผู้ผู้ผู้พี่น้องโอ้พี่น้องเบิ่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 งปลาตัวนี้พี่น้องปลาอย่างนี้พี่น้องพี่น้องโอ้ดูไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้พี่น้องอ่ะลงวันก็มาแล้วพี่น้องเอ้าโอ้โหปลาคอหลายอยู่พี่น้องหัวโซโบโซเบอยู่พี่น้องโอ้ไปเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับผมกัดด่างมาจักหน่อยพี่น้องกันขี้เงี้ยกันปลาน้อยกันพี่น้องเลยปลาดุกมันมาเข้ามาในหัวกะโหลกนี่พี่น้องอ่านี่แหละโอ้โอ้พี่น้องมีรุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมีรุ่นอยู่โอ้เอามาทารุ่นกันว่าเขาสิมีจำใดเนี่ยพี่น้องมีเจ้าถิ่นมาพี่น้องเอ้ยตรงวันกำลังกัดด่างอยู่พี่น้องเฮาก็สิสูบบาดนี้สูบแห้งเลยพี่น้องบาดนี้โอ้โหพี่น้องหัวมันเห็นบ่ ได้รุ่นได้รุ่นเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้อง พี่น้องมาซูมเบิ่งหลังมันดูพี่น้องโอ้ โอ้พี่น้อง ใส่สวยใส่สวยพี่น้องใส่สวยอู้อู้ไปแล้วพี่น้อง โอ้โหพี่น้องอีกแล้ว โอ้โห โอ้พี่น้อง ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง มา คอยมาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นไปนำกันว่าเฮาสิหมานบ่พี่น้องโอ้ กำลังเดินเครื่อง มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งนะครับผม แห้งแล้วอู้ดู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 เอาเอาเอา บ่ทันซ้ำ โอ้โหพี่น้อง โอ้โห โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ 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 น้ำโอ้ดูดูพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้ เอา โอ้ยพี่น้อง ปลาดุกปลาไหลพี่น้องปีนี้ เอา โอ้ โอ้ดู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 ไปแล้วพี่น้อง อ่า โอ้โห โอ้พี่น้องโอ้ โอ้โหมันกำลังขึ้นไปพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ยโอ้โห สวัสดีพี่น้อง โอ้โห โอ้โหดู โอ้ย ไปพี่น้อง โอ้ โอ้นี่พี่น้อง ไป โอ้โหอยู่ในโบกคุณพี่น้อง หุ่นตัวนึงอยู่หุ่น โอ้ปลาดุกบ่มีพี่น้อง โอ้ อ่าถือว่าโอเคพี่น้องถือว่าโอเค พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เอาเอา โอ้โหไปเลยพี่น้อง
นี่ปลาคอใหญ่เพราะเอามาเดี๋ยวนี้พุ่น ไว้จะกินมันมีปลาซิว ขนาดเลย ปีนี้ โอ้ย ได้ได้ได้หินกูได้น้ำมัน
น้ำอยู่ในรถมีอยู่ พี่น้อง พี่น้อง โอ้พี่น้องไซโลพี่น้อง โอ้ ตัวนึงอยู่ไซแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้อง นี่โอ้ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง โอ้อีกคุณตัวหนึ่งพี่น้องโอ้ โห โอ้พี่น้องโอ้ดูอีกนะพี่น้อง โอ้โห ถึงโอ้ดูโอ้อีกตัวหนึ่งพี่น้องโอ้ย คักคักคักจังในน้ำเดือดพี่น้อง จับใส่กระตาด้วยนะ ฟึบ โอ้
เรื่องกันเลย
บ่ได้ซ้ำพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาตักมาตักเอาไว้ โอ้ โอ้ยน้ำกระจาย พี่น้อง เอา เอาได้บ่ได้พี่น้องได้บ่ได้พี่น้อง โอ้
ตัวใหญ่อีกิ้งคือบ่มาเอามื้อนี้
โอ้ย
ปลาเค็ง
ตาจะไปหิ้วตะปากมันหลาจนมันก็พูดขึ้นเลยฮะ มาเก่งนี่ก็ ถ่ายได้เลยนี่พูดแล้วเก่ง
โอ้
ตัวใหญ่
โอ้ยเอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มากินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง เฮาก็เอาขึ้นมาหลายรอบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยไว้ไทย นี่บัดนี้ล่างแล้วเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้อง ผมจะใส่นี่เลยเอาเอาเก็บเอาเก็บ พี่น้อง ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพี่น้องรอบนี้ห้าตัวรุ่นแล้วนะ หกตัวเอาบัดนี้ก็ชี้เลือกปลาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเสื่อมงามๆนี่พี่น้อง อันนี้ปลาดุก พี่น้อง ปลาดุกซุ่มปลาเสื่อมเฮากับปลาขี้เดือดเฮาก็แยกออก นี่ปลาดุก มันกับปลาคอคนละไส้พี่น้องอู้นาน เอา ก็ว่ากันพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม อ่ะพี่น้อง
มันบอกล่าละฮักหันมันเพียงไหนหยำเพียงตุ่มเพียงเครื่อง
เฮาก็ปิ้งปิ้งสองตัวพี่น้องเอ้ย ปิ้งหลายก็สิบ่นั่นดอกคนกินแล้วบ่หลายปานใดพี่น้อง
ว้ายจะเอาเครื่องไปสูบมันก็พ่อจะเอาเอาเครื่อง ว่าเอาเครื่องอีฟอกวางหลังหันอยู่เฮือนเอาหันเห็นน่ะ
มีสี่คนห้าคนหนึ่งพี่น้อง
เบิดน้ำมันบ่พอร้อย
นี่
เอามาเพิ่นสูบไปสูบแบบใดจังว่าเว้าเรื่อง
นี่ปิ้งแบบธรรมชาติเด้พี่น้องแพปิ้งแบบนี้บ่ต้องคั่วเกล็ดบ่ต้อง
ว่า ก็แต่เกี่ยว
คั่วเลยล่ะพี่น้องแพอย่างเดียวแล้วก็ล้างแล้วก็มาปิ้งเลยนี่พี่น้องนี่
รู้จักแต่ว่าอบตยุ
ปิ้งแบบ
เป็นคนห่วงไหน
ธรรมชาติบ้านเฮานี่ นี่
ห่วงปลาอยู่ซะเลย
คักๆเลยพี่น้อง
มันดีแล้วมันห่วงฮะถ้ามันบ่ห่วงมันไปแล้วแต่ตัวที่เด็ก
แซ่บๆพี่น้อง
มันบ่ม
เนื้อหวานๆ อันนี้เราเอารุ่นพอดีพอดีมากินพี่น้องเอ้ย ปิ้งหลายบ่ได้ ปิ้งหลายกินบ่เบิดมันบ่แซ่บพี่น้อง ต้องปิ้งแล้วก็ปิ้งกินไปเรื่อยเรื่อยเอา คันถ้าบ่พอเราก็สิปิ้งไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม
ห้องโตตัวไหนสาเดี๋ยวนี้ ฟัง คุณท่าน โอ้ลองหัวหันมีต้นบัวฮะ
นะนี่พี่น้อง
โอ้
ปิ้งปลาปิ้งปลาพี่น้องนี่ บู๊คักคักเลยนี่ ธรรมชาติบ้านเราพี่น้องนี่ล่ะ
เป็นก่อนเจ็ดต้นแบบนี้
หาอยู่หากินแบบนี้ล่ะพี่น้อง สูบสระมาแล้วก็
เมาไอ้เบิกอะไรมืออย่างก่อนมือมาเส้นนั้นอยู่ซานะ
กินข้าวกินน้ำกันพู้น ทางก็ปิ้งอยู่พี่น้อง เอ้า
เขาให้อย่างก่อน